สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าเป็นวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า หรือว่าตรงกับวันศุกร์นั่นเองจ้า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับสาวภูปอเด้อจ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอกะได้แนวทางเลขให้โชคจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านก็ได้มีความเมตตาส่งมาให้สาวภูปอได้ทำคลิปเด้อจ้า วันนี้ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์โหนอีสานจ้า ท่านอาจารย์โหนอีสาน วันนี้ท่านอาจารย์โหนอีสานท่านก็ได้ให้ทั้งเลขวิ่งและก็เลขสองตัวเด้อจ้า เลขวิ่งก็คือเลขตัวเดียว ตัวเดียวแขนๆเลยจ้า ส่วนเลขสองตัวก็เป็นเลขที่มีสองตัวหรือเป็นคู่นั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า ท่านให้ตัวไหนบ้างมาชมกันเลยจ้า วิ่งบ่รอบนล่างของท่านอาจารย์โหนนั่นก็คือ เจ็ดแล้วก็แปด เจ็ดกับแปดจ้า นี่ก็คือเลขวิ่ง ต่อมาเด้อจ้า เลขจับคู่จะเป็นตัวใดบ้างมาชมกันเลยจ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และก็เจ็ดสามเด้อจ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ต่อมาเด้อจ้า นั่นก็คือ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม นั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า แนวทางของท่านอาจารย์โหนอีสาน นั่นก็คือเลขวิ่ง นั่นก็คือ เจ็ดกับแปด ส่วนเลขจับคู่เด้อจ้าก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม จ้า นี่ก็คือแนวทางของท่านอาจารย์โหนอีสาน ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ หรือว่าวันที่ สิบหก นั่นเองจ้า สิบหก เดือนตุลาคม ที่จะถึงนี้เลยจ้า นี่ก็เป็นแนวทางที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านมีความเมตตาส่งมาให้สาวภูปอได้ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันทุกคนทุกท่านเลยจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลข เพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนการพนัน แล้วก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า